ป๋าบอกว่าที่ทำงานแบบนี้เนี่ยคือเผยแพร่ศาสนาคือเป็นหลักความรู้ที่อยู่ในกุรอานที่อยู่ในหะดีษคือความรู้ในอัลกุรอานและหะดีษเนี่ยมีเยอะสามารถที่จะศึกษาได้ตลอดช่วงอายุทุกช่วงเวลา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมฮาฟิซ กาญจนเพ็ญครับเป็นตัวแทนจากศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพที่ศูนย์กลางครับผม ประวัติส่วนตัวเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนธรรมอิสลามท่าอิฐแล้วก็มาเรียนเปลี่ยนเป็นสายอาชีพที่โรงเรียนเซนต์จอห์นโปลิเทคนิคหลังจากนั้นก็จบมาเข้ามหาวิทยาลัยศรีปทุมบางเขนครับคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการอุตสาหกรรม จำได้ก็คือช่วงเด็กๆเลยจะมากับป๋าก็ติดมาด้วยช่วงวันเสาร์อาทิตย์เด็กๆก็มาไม่ได้ทำอะไรครับมาวิ่งเล่นอะไรแถวบริเวณศูนย์กลางก็มีที่โล่งแล้วก็มาเล่นก็เห็นป๋ามาเขาทำงาน ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงปิดร้านเลยเราก็ไม่ได้สนใจเพราะตอนนั้นเราก็เด็กๆนะฮะก็หลังจากนั้นเนี่ย พอโตขึ้นช่วง13อายุ13ช่วงอายุ13ก็จะมาบ่อยเป็นอาทิตย์ละครั้งเหมือนเป็นคิวเลยครับวันเสาร์อาทิตย์ก็คือมาเลย1วันจะมาพร้อมกับป๋ามะนี่แหละเหมือนเดิมคือจะมาช่วยงานละจัดหนังสือ เรียงหนังสืออะไรประเภทนี้ ถ้าจบเลยเนี่ยจะไปทำงานที่อื่นก่อนจะไปทำการบินไทยเป็นแผนก packing เกี่ยวกับแพ็คพวกอะไหล่เครื่องบินอย่างเงี้ยที่สุวรรณภูมินะฮะครับผมสักประมาณปีหนึ่งแล้วก็มาทำที่นี่เต็มตัวเลย 100% เริ่มต้นเนี่ยไม่ใช่ที่ศูนย์กลางนะครับเริ่มจากที่สี่แยกคลองตันใกล้ๆกันนี่เองเมื่อปี 2530 เป็นคูหาเล็กๆคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่เกิดมาเล่าให้ฟังว่าเปิดที่นั่นเป็นที่แรกแล้วก็ปีถึง2ปีก็จะเป็นที่มัสยิดพญาไทก็เหมือนกันปี2ปีก็ย้ายมาอีกกว่าจะมาอยู่ที่นี่เนี่ย 2548 อันนี้คืออย่างเป็นทางการนะจนปัจจุบันก็มีสาขาอื่นๆเพิ่มขึ้นมีที่สงขลาเป็นร้านของพี่สาวคนที่1แล้วก็ศูนย์หนังสือนราธิวาส นี่เป็นพี่สาวคนที่2เขาก็ดูแลในส่วนหน้าร้าน ป๋าบอกว่าที่ทำงานแบบนี้เนี่ยคือเผยแพร่ศาสนาคือเป็นหลักความรู้ที่อยู่ในกุรอานที่อยู่ในหะดีษคือความรู้ในอัลกุรอานและหะดีษเนี่ยมีเยอะสามารถที่จะศึกษาได้ตลอดช่วงอายุทุกช่วงเวลา ปัจจุบันก็สื่อสิ่งพิมพ์ปิดตัวไปเยอะนะรายใหญ่ๆเนี่ยปิดกันเกือบหมดเลยถ้าไม่ปิดก็ลดขนาดขององค์กรลงลดต้นทุนหรือกระทั่งเปลี่ยนเป็นสื่ออย่างอื่นไปเลย
ครับ
พอปัจจุบันเนี่ยมีสื่อออนไลน์มีอะไรเข้ามาเนี่ยลูกค้าของเขาเนี่ยย้ายที่การโฆษณาอยู่ในสื่อออนไลน์อยู่ในช่วงแรกๆที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยรายได้เขาหายไปค่อนข้างเยอะพอมาถึงปัจจุบันแทบจะทั้งหมดนะ
อืม ไม่มี
คือเราตั้งใจว่าจะเผยแพร่ศาสนาอย่างที่บอกเผยแพร่ความรู้ที่อยู่ในอิสลามจริงๆในศาสนาอิสลามเนี่ยมีเกือบทุกเรื่องนะหมายถึงในคัมภีร์มีทุกเรื่องมีตั้งแต่มารยาทการใช้ชีวิตครอบครัวธุรกิจเราก็ดึงตรงนั้นออกมาเป็นบทๆไปเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ในแต่ละเรื่อง
อืม ครับ
เราจะเอาหน้า ร้านค้าเนี่ยเปิดใน ออนไลน์สามารถที่จะเลือกแบบได้ง่ายๆเลยในมือถือตัวเองนี่แหละเปิดออกมาเลือกก็มีเกือบหมดครับมีเว็บไซต์แล้วก็เอาไปลงใน Lazada ก็มีShopee โทรมาสั่งก็มียังมีอยู่
อืม
คนต่างศาสนิกก็จะเข้ามาสนใจใช่คือหนังสืออิสลามเนี่ยเป็นหนังสือที่ต้องใช้แหล่งอ้างอิงจะต่างกับหนังสืออื่นๆทั่วไปที่แบบหาได้ตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเข้า
ทางศาสนา มีสนใจ
Google Search ความรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามเนี่ยคือต้องมีแหล่งอ้างอิงซึ่งในอินเทอร์เน็ตคือหาได้ไหมหาได้แต่ว่าความเชื่อถือไม่ 100% ไม่เหมือนหนังสืออิสลามที่โอเคมีผู้แปลแปลมาจากไหนผู้เขียนเป็นใคร
อืม
ก็ก่อนอื่นอัลฮัมดุลิลละห์ที่ตั้งแต่ปี 2530 อัลเลาะห์ให้มาถึง ปีนี้ 2565 นะอัลเลาะห์ให้และต่อไปเนี่ยก็หนังสือคัมภีร์เกี่ยวกับความรู้ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยจะยังมีต่อไปจนถึงกิยามะฮ์เลย จริงๆแล้วเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยคนอ่านหนังสือกันเยอะนะคือมีออเดอร์มีอะไรเราก็เข้ามาในตลาดออนไลน์ได้ก่อนที่จะมีโควิดซึ่งพอมีโควิดเราก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้นลูกค้าก็รู้จักก่อนที่จะมีโรคระบาดนี้เข้ามาซึ่งทำให้พอมีโควิดเนี่ยคือลูกค้าหายไปแต่ว่าลูกค้ากลับไปสั่ง กลับไปเลือกชมในที่เราลงไว้ สื่อเนี่ยยังอยู่ต่อไปนะครับศาสนาอิสลามเนี่ยมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องรู้อินชาอัลลอฮ์เราจะพยายามดึงออกมาดึงความรู้ออกมาจากอัลกุรอานนะพี่น้องทั้งมุสลิมทั้งต่างศาสนิกได้มาค้นหาความรู้กัน
อืม
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์